สวัสดีครับผู้ชมครับ ก็วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบสีเครื่องยนต์กับบล็อกเครื่องยนต์ให้ผู้ชม ดูเนาะครับ ให้ผู้ชมดูนะครับ คือ สีเราเพิ่งทำไปใหม่นะครับผู้ชมมันจะมันจะสีแดงแป๊ดแบบนี้นะครับผู้ชมผู้ชมดูเนาะ ครับ อ่ะเนี่ย มันจะสีแดงแป๊ดแบบนี้นะครับผู้ชมครับ ให้ดูเนาะดูด้านนี้นะครับก็หม้อน้ำนี่หม้อน้ำสี่ช่องนะครับผู้ชมสี่ช่อง ลูกหนึ่งก็ขึ้นค่อนเมตรเลยทีเดียวนะครับผู้ชมท่อสูบน้ำก็จะไม่มีวาล์วน้ำนะครับผู้ชมเขาจะไม่ใส่วาล์วน้ำนะครับจะถอดวาล์วน้ำออกนะครับผู้ชมครับ วาล์วน้ำมันเป็นจุดบอดของเครื่องยนต์นะครับผู้ชมครับ ก็นี่มาเห็นด้านนี้เนาะผู้ชมเนาะนี่คือสีสีเพิ่งทำใหม่นะครับผู้ชมเนาะ ครับกับบล็อกเครื่องยนต์กับร้อยเจ็ดสิบกว่าแรงนิดๆนะครับผู้ชมครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงครับ หก บี เอฟ นะครับผู้ชม หก บี เอฟ หนึ่ง เนาะหรือ หก บี เอฟ หนึ่ง นะครับบ้านเรานะครับ กับผมให้ดูกับบล็อกเครื่องยนต์ของผมนะครับผู้ชม นะครับ บล็อกเครื่องยนต์ผมก็เป็นอย่างนี้ผู้ชมคือผมก็ทำสีมาผู้ชมผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นได้เนาะ ก็สีนี่ผมทำมาเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับผู้ชมผู้ชมดูสีห้าปีที่แล้วมันจะ soft ลงแบบนี้นะครับผู้ชม เพราะเครื่องมือพวกนี้จะตากแดดตากฝนนะครับมันมันจะ มันจะไม่แป๊ดเหมือนเหมือนทำทีแรกนะครับมันจะไม่แป๊ดเหมือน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 ตัวนี้นะครับผู้ชมเนาะให้เห็นเนาะครับ ก็ให้มาดูฝั่งทางนี้เนี่ยครับผู้ชมคือ ฝั่งทางนี้ผมก็พ่นสีมานะครับผู้ชมนี่พ่นสีมานะครับผู้ชมถ้าไม่พ่นสีนี่แดงแจ๋แล้วนะครับผู้ชมเนี่ยเนาะให้เห็นครับ มันจะแดงมาด้วยสนิมนะครับผู้ชมครับให้ดูใกล้ๆเนาะเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ ก็ตัวนั้นที่ทำสีไปในผู้ชมอีกห้าปีก็จะเป็นแบบนี้ครับเพราะว่ามันจะซอฟลงนะครับมันจะ สีมันจะแห้งแล้วก็จะสนิทนะครับผู้ชมแล้วก็มันจะจางอย่างนี้นะครับผู้ชมเพราะว่าถ้าทำใหม่นี่มันจะ สีมันจะเด่นเลยนะครับผู้ชมสีมันจะเด่นแป๊ดเลยนะครับผู้ชมครับ ให้เห็นนะครับเปรียบเทียบทั้งสองสองตัวนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ของผมนี่ซื้อผมซื้อมาผมซื้อซากเครื่องมานะครับผมผู้ชมผมไม่ได้ซื้อมาเหมือนเหมือนเหมือนเครื่องตัวนี้ทำสีมานะครับเหมือนตัวนี้นะ นะครับ ตัวนี้เขายกลงมาจากรถบัสโรงเรียนนะครับผู้ชมนะครับ แล้วก็รถมันโดนไฟไหม้มาผู้ชมเขาขายเครื่องมาประมาณห้าหมื่นหรือหกหมื่นบาทผู้ชมเนาะ เขาซื้อเครื่องพร้อมเกียร์มาคันนี้นะครับผู้ชมกับ ของผมตัวนี้นะครับผู้ชม กับ หก เอช เอช นะครับ ตัวนี้ผมซื้อค่าซื้อซากเครื่องมานะครับผู้ชมผมซื้อมาแต่เพราะเครื่องอย่างเดียว นะครับ ผมซื้อมา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับผู้ชมตัวนี้นะครับ อ่าแล้วผมก็มานั่งประกอบเอาให้ทำได้ให้มันติดได้นะครับผู้ชมเพราะทุกอย่างข้อมันยังข้อเดิมอยู่นะครับผู้ชมครับ ผมซื้อมาแล้วผมเอามาปั้นเอาตัวนี้นะครับผู้ชมครับ แต่ก็หมดหมดไม่น้อยนะครับผู้ชมก็ ถ้าผู้ชมซื้อเครื่องแบบมาแบบนี้มาผมผมไม่แนะนำนะครับผู้ชมเหมือนเหมือนที่ผมซื้อมาตัวนี้เนาะผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า เออมันมาประกอบแล้วมันหมดเยอะครับผู้ชมมันหมดเยอะครับเพราะว่า ทุกชิ้นเราต้องซื้อมาใหม่หมดนะครับผู้ชมแม้กระทั่ง แท่นเครื่องนะครับผู้ชมเห็นแท่นเครื่องไหมตัวนี้นะครับผู้ชมนี่เขาเรียกแท่นเครื่องเนาะที่มือผมชี้นี่นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยตัวละสี่ร้อยนะครับ ตัวเนี้ยตัวละแปดร้อย ถ้าของแท้ตัวเนี้ยตัวละตัวละเกือบ สองพัน เลยนะครับของแท้นะครับตัวเนี้ยนะครับผู้ชม ครับ ให้เห็นระหว่างเครื่องยนต์นะครับคือ ไม่ว่าเครื่องยนต์จะ ดีขนาดไหนผู้ชมเนาะหรือว่าจะเก่าขนาดไหน นะครับ ตัวนี้บล็อกบล็อกใหม่กว่านะครับผู้ชมตัวตัวของผมใช้อยู่ตัวนี้จะจะไม่มีปอกนะครับผู้ชมคือ ต้องอธิบายก่อนก็เครื่องปี สองพัน ขึ้นมานี่เขาจะไม่ทำปอกนะครับเขาจะเอาเสื้อทำปอกเนาะ ครับ กับตัวนี้ครับตัวนี้มันมันเป็นพี่ตัวตัวที่ผมใช้อยู่นี่หลายปีนะครับผมผู้ชม ตัวนี้จะมีปอกนะครับผู้ชมให้เห็นดูเนาะ ตัวนี้จะมีปอกนะครับ นะครับเครื่องไดเรกเหมือนกันครับผู้ชมครับนี่เป็น ปั๊มแถวนะครับเขาเรียกปั๊มแถวเรียงนะครับปั๊มแถวปั๊มแถวนอกด้วยนะครับนี่เขาเรียกปั๊มแถวเรียงปั๊มแถวนอกนะครับหกสูบเรียงเหมือนกันนะครับผู้ชมแต่ต่างกันที่แรงม้านะครับผู้ชมครับ ตัวนี้ช่วงชัก จะยาวกว่าของผมนิดนึงนะครับลูกสูบก็เล็กกว่านิดนึงนะครับผู้ชมครับ ก็มาของผมของผมนี่ช่วงชักสั้นกว่านะครับผู้ชมตัว torque ของผมนี่สูงกว่านะครับ สูงกว่าแรงกว่าเพราะบล็อกมันเป็นเครื่องรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับให้ชมดูเนาะ ไอดีมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หก เอช เอช จะเป็นอย่างนี้นะครับผู้ชมครับ ไม่เกี่ยวกับติดเทอร์โบนะครับเพราะเครื่องเชียงกงทั้งคู่นะครับผู้ชมตัวนี้เชียงกงมาจาก มาจากนอกนะครับ ไม่ทราบว่ามาจากประเทศไหนญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผู้ชม นะครับ หก บี เอฟ หนึ่ง หรือ หก บี เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะครับผู้ชมก็มาจากนอกเหมือนกันนะครับประกอบนอกมาเหมือนกันนะครับ สองตัวนี้ประกอบนอกมาทั้งคู่นะครับผู้ชมไม่ใช่ประกอบในบ้านเรานะ นะครับ ก็อธิบายให้ผู้ชมฟังนิดนึงว่าไม่ใช่เครื่องประกอบในบ้านเรานะครับทั้งสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มาจากเชียงกงเหมือนกันนะครับผู้ชมมาจากเชียงกงนอกเลยแหละแต่ว่าไม่รู้มาจากที่บ้านไหนนะครับไม่ไม่แน่ใจมาจากญี่ปุ่นตรงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะเครื่องยนต์อีซูนี่หลากหลายมากนะครับผู้ชมเยอะมาก เยอะถึงเยอะมากนะครับเรียกไม่ถูกนะครับไล่ไล่รุ่นขึ้นมานี่ เรียกไม่ถูกนะครับผู้ชมหลายหลาย เยอะมากอยู่กับแมคโครก็มีนะครับอยู่กับโคมัสุ อยู่กับโกเบทุกอย่างนะครับอยู่อยู่กับ พวกรถตักรถแทรกเตอร์รถแมคโครรถเข็นดินนะครับทุกอย่างนะครับเครื่องอีซูเนี่ยนะครับ ให้เห็นเนาะอันนี้อยู่อยู่อยู่ในร่มนะครับผู้ชมครับ ก็มัน ให้ผู้ชมดูนะครับของผมผมเอาเทอร์โบมาเกาะไว้นะครับผู้ชมคือตัวนี้จริงๆแล้วก็ไม่ไม่มีเทอร์โบนะครับผู้ชมครับไม่มีเทอร์โบ ตอนนี้เขาใช้อยู่ไม่มีเทอร์โบนะครับครับ ตัวนี้ผมเอาเทอร์โบของ พี สิบเอ็ด นะครับมาใส่ของของฮีโน่นะครับ ของฮีโน่ พี สิบเอ็ด มาใส่นะครับผู้ชมแล้วก็เทอร์โบมันจะหมุนกลับกันอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าฮีโน่ไอดีเขาจะอยู่อีกด้านหนึ่งไอเสียอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับเพราะ เทอร์โบผมจะหมุนไปอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็ไม่มีเทอร์โบเช่นกันนะครับเครื่องยนต์สมัยก่อนจะไม่มีเทอร์โบนะครับผู้ชมครับ จะไม่มีเทอร์โบนะครับ เนี่ยให้ผู้ชมดูนะครับ นี่คือความแตกต่างคือท่อสูบน้ำนะครับผู้ชมจะตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะครับผู้ชมคือ ถ้าเรามีเครื่องมือนะครับผู้ชมคือมันอาจจะขับไม่ได้ก็จริงนะครับแต่มันก็วิทน้ำแห้งเหมือนกันนะครับผู้ชมผู้ชมดูนะครับ อ่ะ ดูดูล้นๆเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับอ่าดูดูล้นๆเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่มันก็วิทน้ำแห้งเหมือนกันผู้ชมอย่าอย่าดูถูกว่าท่อก็เป็นท่อลาดเขาจะวิทน้ำไม่แห้งนะครับเวลาแต่เขาอาจจะ ใช้เวลานานกว่าเรานิดนึงนะครับการตั้งหรือใช้คนงานเยอะนะครับผู้ชมกับของผมนี่ อุปกรณ์เต็มไปหมดนะครับผู้ชมให้ผู้ชมดูทั้ง ทั้งเพลาทั้งไฮดรอลิกนะครับทั้งเบรกหน้าเบรกหลังต้องใช้ได้ด้วยนะครับเบรกทุกอย่างใช้ได้หมดคือตัวควบคุมไฮดรอลิกด้วยนะครับ ทุกอย่างทั้งเพลาทั้งเฟืองกลับนะครับ อ่ามากมายไปหมดนะครับผู้ชมอาจจะตั้งตั้งท่อผมอาจจะใช้ตามเวลาตั้งแป๊บเดียวนะครับผู้ชมแต่ว่า ไอ้ท่อที่ขับไม่ได้ผู้ชมเขาเขาก็วิ่งน้ำแห้งได้เหมือนกันนะครับผู้ชมคือ คือแต่ที่บ้านผมนี่เขานิยมเป็นท่อขับไปหมดแล้วนะครับผู้ชม น้อยท่านนะครับที่ยังใช้ท่อลากอยู่นะครับผู้ชมเพราะว่า เอ่อเทรนมันมาเป็นอย่างนั้นนะครับผู้ชมเพราะว่าผมทำนี่ให้ขับได้เฉยๆนะครับมันไม่ได้มีสวยงามอะไรนะครับผู้ชมครับ ผมทำให้แข็งแรงเฉยๆนะครับแข็งแรงแล้วก็ให้ขับได้เฉยๆนะครับ เพราะ ท่อที่เขาทำขับได้จริงๆก็ต่อกันที่สองล้านนะครับผู้ชม สองล้านล้านห้าล้านแปด นะครับ หรืออย่างถูกๆมาก็คือเจ็ดแปดแสนนะครับนี่คือถูกๆแล้วนะครับเจ็ดแปดแสนนะครับผู้ชมครับ ท่อหน้าสิบสี่ก็ทำกันอยู่ล้านนิดๆนะครับผู้ชมครับ เครื่องสามร้อยแรงม้านะครับ บ้านผมเขานิยมกันแบบนี้นะครับผู้ชมคือต้องอธิบายให้ผู้ชมก่อนว่า เออคือเครื่องมือพวกนี้มันเป็นเครื่องมือ จังหวะเวลาที่เราหาซื้อมาได้นะครับผู้ชมจังหวะจังหวะทำกินของทุกคนนี่ผมบอกว่าไม่เหมือนกันนะครับผู้ชม ผมหามาซื้อได้เท่านี้นะครับผู้ชมสมัยก่อนนี่ ผมก็ไม่มีเงินซื้อเช่นกันนะครับท่อสูบน้ำพวกนี้นะครับเพราะว่า เออเลี้ยงกุ้งสมัยก่อนมันมันไม่ได้ มันไม่ได้ได้ตลอดนะครับผู้ชมนั่นแหละผมถึงหลายๆท่านที่ใคร ที่จะมาเลี้ยงกุ้งผมถึงไม่อยากให้มาเลี้ยงนะครับผู้ชมเพราะว่า ถ้าท่านเลี้ยงเหมือนชาวบ้านทั่วไปท่านจะไม่ได้อะไรนะครับสุดท้ายผมก็ต้องคุณก็ต้องเป็นหนี้นะครับ เป็นหนี้คุณก็ต้องเริ่มต้นคุณก็ต้องขายเครื่องมือพวกนี้ก่อนนะครับผู้ชม นะครับขายเครื่องมือพวกนี้ขายรถ นะครับต่อไปท่านก็ต้องขายที่ นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องเลิกลากันไปนะครับหลายคนหลายท่านนะครับที่ว่า ทำบ่อกุ้งแล้วไม่ประสบความสำเร็จสุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไปก็มีก็มีเยอะนะครับผู้ชมเลิกก็มีเยอะนะครับ ทั้งคนที่เกษียณมาแล้วได้เงินมาตั้งหลายล้านนะครับแทนที่จะไปทำอย่างอื่นกลับมาเลี้ยงกุ้งนะครับผู้ชมมา มาเห็นเขาเลี้ยงกุ้งก็เลี้ยงกุ้งตามเขาสุดท้ายก็หมดหมดนะครับหมดหมดแล้วไม่เหลืออะไรก็ลำบากกลับไปเหมือนเดิมนะครับผู้ชมครับ คืออาชีพเลี้ยงกุ้งนี่ผมไม่แนะนำให้ใครเลี้ยงนะครับผู้ชมผมส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ใครเลี้ยงนะครับ คือเลี้ยงได้แต่ว่า เอ่อผัวเลี้ยงเมียนี่ต้องไปขายของตลาดนัดหรือว่าต้องไปทำงานอย่างอื่นที่มันได้ตังค์ประจำนะครับ จะเป็นเติมน้ำมันทำงานเซเว่นหรือทำอะไรก็ได้ครับที่มันที่มันได้ตังค์แต่อย่ามาทำกันด้วยกันทั้งสองคนนะครับเพราะว่า มันจะกอดคอกันล่มจมไปทั้งคู่นะครับผู้ชมครับ นี่คือความคิดของผมนะครับเพราะว่าผมเคยทำมาก่อนผมเป็นหนี้เป็นล้านมาก่อนนะครับ กว่าผมจะหลุดหนี้ได้ผมใช้เวลาหลายปีนะครับผมหลุดหนี้มาประมาณ ห้าหก ปีนะครับ ผมเป็นเลี้ยงกุ้งเป็นหนี้อยู่ประมาณล้านสองล้านสามนะครับ พ่อแม่พี่น้องไม่มีใครรู้นะครับว่าผมเป็นหนี้ขนาดนั้นนะครับ ก็ให้เห็นนะครับผู้ชมก็ นี่ก็คือเครื่องมือทำกินนะครับผู้ชมคือเครื่องมือทำกินที่ จังหวะชีวิตหนึ่งเราหามาได้แค่นี้นะครับผู้ชมเราหามาได้แค่นี้นะครับ ให้เห็นเครื่องมือนะครับทั้งสองชิ้นนะครับผู้ชมครับ ก็วันนี้ก็ วิดีโอนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับผู้ชมครับ ให้เห็นให้เห็นว่าพรุ่งนี้ผมจะส่งงานนะครับตัวนี้เนาะ เปรียบเทียบเครื่องมือดูนะครับผู้ชมว่า ให้ดีขนาดไหนก็พังได้นะครับเครื่องมือนะครับ เครื่องยนต์มันเหมือนระเบิดเวลาอย่างหนึ่งนะครับผู้ชมถึงเวลามันมันพังได้ครับผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับ